ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การไลฟ์สดครับ ทั้งสองช่องทางครับทั้งทางเฟซเฟซบุ๊กครับ เอ็น เอส ยู ที ดี Media Media นะครับแล้วก็ที่ YouTube ครับช่อง Nakhonsiunited ครับ ในนี้นักกีฬาทั้งสองทีมครับเดินลงสู่สนามนะครับวันนี้มีผมครับ วิว สำหรับรายชื่อผู้เล่นครับทีมเยือนครับชัยนาทฮอร์นบิลครับประกอบด้วยหมายเลขสามรินทร์จำนงวัฒน์หมายเลขสี่ธนิน เกียรติเลิศธรรมครับ วันนี้เริ่มการแข่งขันครับ ณัฐวุฒินานม่วนเป่านกหวีดครับชัยนาทฮอร์นบิลครับจะบุกจาก ขวาไปซ้ายครับ บอลมันเริ่มที่ผู้รักษาประตูเลยครับธนงศักดิ์ปันวิพัฒน์ ป่าปางหน้าแล้วครับไป ริวจีครับจีมาที่นพพลครับริวจี กลับมาครับที่ณัฐภพโยกไปทางด้านขวาครับแล้วก็เตะกลับมา ยิงจังหวะแล้วโอ้ย โอ้ลูกนี้ครับ โอ้น่าจะเป็นธนายุทธครับในสามฮะ มาครับกับปากิจครับได้บอลแทงไปแล้วครับ นันทวัฒน์สวนแก้วแม่ติดธนงศักดิ์นันทวัฒน์ยังได้บอลอยู่ แต่หาจังหวะยิงโอ้ย ติดแม่ นิจาอินจองครับลูกนี้ครับ สุขพรครับ ดันลูกนี้ครับเท้าขวามันเคิร์ฟเข้าหาประตูครับสุขพรคงได้บอลแล้วเป็นประตูไปเลยอ่ะ ไม่นาทีที่สิบสี่ครับนะเป็นนพพลเกิดแก้วครับ โอ้โหครับ โค้ชหาเริ่มยิงได้ฮะ ลูกนี้ครับ ลูกเตะมุม ดูครับสุขพรเปิดไปครับแล้วนพพลครับแกเช็ด นิ่มๆครับเช็ดเปลี่ยนทางนิดเดียวครับ แล้วบอลไปโดนธนงศักดิ์แล้วก็กระเด้งเข้า ประตูตัวเองไปเลยฮะลูกไลครับชัยนาทฮอร์นบิลนี่กดวาวครับ มาแล้วครับไปที่ศิวรุษผลฮิรันทางด้านซ้ายครับโยกไปมาที่วาลโดแม่แกจับบอลไม่เชื่องเท้าอ่ะ โดนตัดไปได้ฮะ ครับ เจษฎาโอ้โหโดนเข้าจากด้านหลังเอารัตกรครับ ไปแล้วก็มาที่วาลโด วาลโดยึกยึกยักยักแล้วก็ศิวรุษยิงโอ้โหครับศิวรุษผลฮิรันครับ เอาเลยครับ เตะมุมที่สองของ Nakhonsiunited ครับลองดูครับ ทำงานอีกหรือเปล่าครับโยกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้อดิศักดิ์ครับมงออกไปอ่ะ พาบอลไปข้างหน้าครับโดนแซะแต่ไม่ไม่ล้มครับมาด้านด้านขวาครับวาลโดได้บอลครับวาลโดโดนครับ แจนจอง วาลโดครับโยกไปด้านด้านซ้ายสีวารุต สีวารุตไปด้านซ้ายแล้วก็ยิงบอลโอ้โหลูกนี้ครับ ยิงเลยฮะแต่ว่าธนงศักดิ์นี่แก เซ่ครับธนายุทธฮะ ธนายุทธมาณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์แทงไปไม่หลุดครับติดนพพลเอาไปด้านขวาฮะ เทิร์นกลับมานี่หลุดโอ้โหถึงคานแล้ว เอาอีกแล้วครับชัยนาทครับบุกทางด้านขวาครับ เป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกนี้ยิงข้ามคานไปชนิดชนคาน เอาแล้วครับ นครศรีนันทวัฒน์ครับได้บอลครับไปทางด้านซ้ายครับแหมลูกนี้ จับยาวไปครับ นพพลยกไปที่ศิวรุษ ผู้ตัดสินไม่ยกธงครับไปแล้วครับศิวรุษ จัดมันโอ้ครับลูกนี้ แม่ศิวรุษแก ปาดกลับมาแล้วมันโดน สิทธิชัยครับ แต่ไม่นันทวัฒน์แก กลายเป็นว่าแปลกออกไปเลยครับไม่นครศรียูไนเต็ดเนี่ยพลาดโอกาสถูกครับ ผู้ช่วยเวอร์สินที่สี่เวอร์สินที่สี่ครับอยู่ไปสามนาทีครับตัดมาที่วาลโดครับล็อกเข้าขวาไปซ้ายหลุดเข้ามาด้านขวาแล้วก็โดนขวางแต่ผู้ตัดสินไม่ชี้ไว้เล่นต่อครับไม่ฟาวล์ครับ มานี่ครับธนิน ณัฐพงศ์ครับ แหมติดวาลโดครับวาลโดแย่งบอลมาแล้ววาลโดครับหลุดไปแล้วครับ วาลโดเรียบร้อยครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดครับ นครศรียูไนเต็ดครับออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้ลุงนี้ต้องชมวาลโดเลยฮะแกไปขุดมาได้เลยครับ น่าจะแย่งจากสิบเอ็ดครับ ณัฐ ณัฐพงษ์คุมเน่นะแต่แกพยายามมาหลายนัด <laughs> ลูกนี้ครับเนี่ยวาลโดครับได้บอลณัฐแย่งณัฐพงษ์แล้วแกล็อกทั้งสิทธิชัยทั้งใจจองครับแล้วก็ยิงผ่านธนงศักดิ์เข้าไปเลยฮะ แหม่เนี่ยบอลกองบอลเหนียวจริงอะ แซะไม่ได้เลยฮะณัฐพงษ์ปาทั้งตัวไม่ได้ครับ แล้วก็ยิงส่วนตัวธนงศักดิ์ไปลูกนี้ฟิตตียก แหม่ แล้วก็ณัฐพงษ์ครับเพิ่งลงไปครึ่งแรก ปกิจครับ ได้มาให้ศิวรุษครับ ศิวรุษได้ทางซ้ายอีกแล้วครับเข่าซ้ายยกไปครับ นันทวัฒน์โมโมครับลูกนี้ คนเดียวเลยฮะ ใจขวางอยู่ อิสริยะเจออัตตา อัตตาได้เหลี่ยมครับอัตตาเข้าไป แหม่ไม่ผ่านอดิศักดิ์และอิสริยะแท็บทีมกันครับ เอาวิชิตชัยครับวิตรียิงเลยครับลูกนี้อานีรุตปัดไปได้ครับ โอ้นี่ตายไปแค่ฟิตรีคนเดียวเลยครับ นี่คัดท้ายไปคนเดียวเลยนะ ฟิตรีครับแหวกมายกโอ้ย จะยิงลูกนี้ภูมิพัฒน์ยังหม่งออกไปได้ครับตีถอยออกมานั่นวาลินทร์ครับ เข่าซ้ายครับฟิตรีมาอีกครั้งครับ โยกไป แล้วก็เลยไปเลยครับ ภูมิพัฒน์อยู่ที่โชตะ โชตะติดอยู่ภูมิพัฒน์ติดอยู่ครับโชตะโยก อัตตาได้มงครับแต่ว่าลูกนี้ อาดิศักดิ์โอ้แล้วผู้ตัดสินณัฐวุฒินาม่วงครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ ก็เจ้าบ้านครับ Nakhonsiunited ครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ก็เป็นสามแต้มครับของ Nakhonsiunited ครับ ก็ถือว่าสามแต้มตามเป้าครับตามที่ ท่านประธานบอสกิจครับบอสกิจบอกไว้ครับ ทำให้ Nakhonsiunited ตอนนี้มีสิบสองคะแนนครับ อันดับปัจจุบันนี่ขึ้นไปที่สามครับ